ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมช่องล่ำซำChannel นะครับวันนี้มีโอกาสมาที่บ้านโคกสูง ตำบลยางอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม ครับตรงนี้นะครับทำเกษตรผสมผสานมีเลี้ยงไก่บ้านมีเป็ด มีหมูป่าแล้วก็มีเลี้ยงควายงามนะครับนี่ก็คือบรรยากาศยามเย็นนะครับของพื้นที่ฟาร์มผสมผสานแห่งนี้นะครับก็มีโคกหนองนา ผสมผสานยังไงนะครับความเป็นไปเป็นมาจะเป็นยังไงไปพบกับเจ้าของฟาร์มกันเลยครับ ครับสวัสดีครับเจ้าของฟาร์มครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตแนะนำตัวนะครับ
อัน อันเป็นฟาร์มสอทวีสินนะคะ ชื่อว่าพี่อูนะคะ
ชื่อคุณอูเนาะ
ค่ะ
ขออนุญาตเอิ้นน้องอูละกัน
ค่ะค่ะ
พิกัดบางนี้ตั้งอยู่ไสครับฟาร์มเฮาบ้านใดน้อนี่
อ่า อยู่ อั่น บ้านโคกสูงนะคะ เราบ้านหนองแปน ตำบลยาง อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามค่ะ
เนื้อที่อาณาเขตเฮานี่เท่าไหร่ครับจักไร่ครับอยู่หม่องนี้
สามสิบห้าไร่ค่ะ
สามสิบห้าไร่
ค่ะ
เฮ็ดอิหยังแหน่อยู่นี่ขุดสาเลี้ยงปลาพร้อมแม่นบ่
ก็ขุดสระ เลี้ยงปลา แล้วก็เลี้ยงไก่ เลี้ยงเป็ด เลี้ยงหมูป่า
อ๋อมีหมูป่านำ
เลี้ยงควายเลี้ยงวัวค่ะ
ขายบ่ครับนี่พวกที่เลี้ยงไว้นี่
ขายค่ะขาย
อ๋อไก่บ้าน
ค่ะ ขายค่ะ เป็ดก็ขาย ไก่ก็ขาย แล้วก็ไก่พันธุ์ค่ะ ไก่พันธุ์เนื้อ ไก่พันธุ์ไข่
อ๋อครับหลากหลายเนาะเห็ดผสมผสานเห็ดนา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีเลี้ยงปลาอยู่ในสา
ค่ะค่ะแม่นค่ะ
ครับอันนี้คือบรรยากาศยามมื้อแลงเนาะ
แม่นค่ะแม่นค่ะ
อันนี้หมูป่า
ค่ะหมูป่า
ครับเอาผ้ายางชมนะครับเดี๋ยวไปดูหมูป่าก่อน
ค่ะได้ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
น้องอุผ้ายางชมแน่
ได้ค่ะ
การเลี้ยง เพิ่นเลี้ยงโดนไปครับนี่ฟาร์มเฮาเลี้ยงหมูป่า
ก็ก็โดนแล้วค่ะ ประมาณปีกว่าค่ะ
อืมครับน้องอูครับอันนี้
อันนี้อันนี้อันนี้แม่พันธุ์สองตัวแล้วก็นี่พ่อพันธุ์มันค่ะ
เพิ่นเอิ้นพันธุ์หยังนี่ อืม อ๋อหมูป่า
ค่ะ
อันนี้เฮาขายจังไดครับเวลาลูกเพิ่นคลอดออก
ก็คือว่าลูก ลูกออกมาประมาณคอกหนึ่งสิประมาณแปดตัวค่ะ เจ็ดแปดตัว
อืมครับ
แล้วก็สิประมาณเดือนกว่าเราก็ปล่อยขายเลยค่ะ ตัวละพันกว่า
อ๋อขายตัวละพันกว่าบอกเบอร์โทรนะครับเบอร์ใดเนาะ
อ่า ศูนย์เก้าสาม
ครับ
อ่า สามเก้าแปดห้าแปดสี่สี่ค่ะ
ครับ ผู้ใดอยากได้ลูกหมูป่ายามเพิ่นคลอดเนาะ
แม่นค่ะอันนี้
แล้วก็มีเป็ดมีไก่
แม่นค่ะ
ครับ
นี่ก็มีท้องอยู่สองตัวค่ะ
อืม
ตัวน้อยตัวหนึ่ง ตัวแม่สาว
อันนี้พอพันธุ์
กับตัว แม่นค่ะ นี่พ่อพันธุ์
อันนี้เพิ่นทับกันไปเนาะนี่สองตัว
ทับค่ะ เพิ่นทับกันเองเลยค่ะแม่นค่ะ
ใกล้สิคลอดไปครับนี่
อันนี้ประมาณนี่แหละค่ะตัวนั้น
มีมีลูกไป อ๋อครับเป็นฟาร์มเป็นฟาร์มหมูป่า
ประมาณสองเดือนสองเดือนค่ะ แม่นค่ะ
ก็ถือว่าเฮาก็เฮ็ดผสมผสาน
แม่นค่ะ
นี่ก็คืออันนี้ตัวเมียหรือตัวผู้ครับที่ฟังนี่
อันนี้ตัว ตัวเมียค่ะ อันนั้นตัวผู้
อ๋อครับตัวผู้
ค่ะมีลูกคือกันท้องคือกัน
ตัวผู้นี่ออกมาแล้ว
แม่นค่ะ
อ๋อครับนี่บรรยากาศอ่าอยากถามนะครับว่าการเพาะพันธุ์จังซี่ให้เทียพี่น้องเพิ่นอยากเฮ็ดนำนี่ดีบ่ครับเฮ็ดหมูป่า
ก็ก็ดีค่ะ เพราะว่า คือว่าเมื่อกี้ เอ่อ ช่วงปีใหม่อะ เพิ่นสิมาถาม บ่ บ่ทันขายให้เพิ่นเลยค่ะ
อืม
เพราะว่า
ครับ
เพิ่นออกลูกมาบ่ทันบ่คู่กัน
บ่คู่กันเลย เขาเขาเจ้าเอ่อซื้อไปช่วงปีใหม่เนาะ
แม่นค่ะ เพิ่นซื้อไปช่วงปีใหม่
เป็นหมูป่า
ช่วงเทศกาลเพิ่น
ประมาณจักกิโลครับตัวละพันกว่าบาทนี่ถ้ามันไล่เป็นกิโล
ประมาณสิบกว่ากิโลค่ะ
สิบกว่ากิโล
แม่นค่ะ
อืมนี่คือเกษตรผสมผสานในฟาร์มเขาเนาะ
แม่นค่ะ
สามสิบห้าไร่
แม่นค่ะ
อ่าครับ นี่คือหมูป่า พี่น้องอาเดี๋ยวเกิดเพิ่นอยากเข้ามาหานี่เปิดแต่จักโมงเนาะพิกัดเฮานี่
เปิดแต่สองโมงเช้าค่ะ
อ๋ออยู่นี่ตลอดเนาะ
แม่นค่ะ ตลอดเวลาค่ะ
ครับผม นี่ก็คือเดี๋ยวพาไปเบิ่งไก่ไข่นะครับ อันน้องอู้ครับอันไก่ไข่นี่จักตัวเนาะครับอยู่นี่
ค่ะ แต่กี้มียี่สิบกว่าตัว บัดนี้เหลืออยู่สิบหกตัวค่ะ สิไปเอามาใหม่อีกอยู่
โอ้อันนี้เฮาซื้อไก่จังไดมาครับมา
ซื้อซื้อแม่ใหญ่มาน่ะค่ะ แม่พร้อมไข่เลยค่ะ
อืมแม่สาวติ
อ๋อมาอยู่แม่นค่ะ มาอยู่เราอาทิตย์หนึ่ง
ครับ
มาอยู่อาทิตย์หนึ่งก็ไข่ค่ะ
ก็ได้ผลผลิต
เรามาเลี้ยงอาทิตย์หนึ่ง
อืม
พร้อมไข่ได้เลย
พร้อมไข่เอาใส่ครับไข่เพิ่นขออนุญาตชมเนี่ยเลี้ยงแบบบ้านๆเลยเนาะ
เนี่ยค่ะ เนี่ยบ้าน ๆ เลยค่ะ
อันเฮาได้มือละจักหน่วยหนออยู่นี่
มื้อละสิบหกหน่วยเลยค่ะมีสิบหกตัว
สิบหกหน่วย สิบหกตัวได้มือละสิบหกหน่วย
ค่ะ แม่นค่ะ
ก็ถือว่าตอบโจทย์เหลือกินกะมีพี่น้องมาสั่งบ่ครับไข่
มีค่ะ บ่ทันคือกัน
ขายบ่ทัน
มาขายค่ะ ขายบ่ทัน
ถือว่าเป็นรายได้เสริมให้ครอบครัว
แม่นค่ะผู้ ผู้ลางคนก็ได้ไปทีละครึ่งแผงก็มีมา
โอ้ครับอันนี้ก็ถือว่าน้องอูนี่เฮ็ดผสมผสานเนาะ
บ่ทัน แม่นค่ะ
ครับครับโอเคครับนี่ก็คือไก่ไก่ไข่เนาะ
ค่ะ
ของฟาร์มเฮาฝากซื้อฟาร์มอีกนะครับซื้อหยังเนาะฟาร์ม
อ่า ส.ทวีสินฟาร์มค่ะ
สอทวีสินฟาร์มครับมาเทียบเบอร์โทรครับฝากอีกรอบนะเบอร์หยังเนาะ
ค่ะ อ่า ศูนย์เก้าสามสามเก้าแปด
ครับ
ห้าแปดสี่สี่ ค่ะ
ครับนี่ก็สั่งไข่ไข่อ่าพันไข่ได้เนาะ
ไข่เนื้อแดงดีขนาดเลยค่ะ
อ๋อเลี้ยงธรรมชาติเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ เลี้ยงธรรมชาติ
ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งควายงามเนาะอยู่ทางล่างครับ
ค่ะ ๆ
ครับน้องอูครับสอทวีสินฟาร์มเฮาเฮ็ดอิหยังอีกเพิ่มเติมแน่เนาะครับอยู่หม้องนี้
อ๋อ คือว่ารับ รับเฮ็ดป้ายอะค่ะ คือว่าผู้ใดสิมาสั่งป้าย
อ๋อ
เฮ็ดป้ายฟาร์มวัว ฟาร์มควาย ฟาร์มหมู ฟาร์มไก่ได้เบิดค่ะเพิ่นสิมาอั่น
อืม
อั่น บอกให้เขียนป้าย เฮ็ดป้ายเราก็เฮ็ดให้ค่ะ มี มีไม้หลากหลายอยู่ค่ะ มีไม้ ไม้แต้
ครับ
ไม้กุง บ้านเรานี่ล่ะค่ะ
ไม้ประดู่อ๋อ
ไม้ดู่ไม้ประดู่แล้วก็ แล้วก็ไม้อีทึกอะค่ะแล้วแต่ลูกค้าเพิ่นสิต้องการไม้แบบใดค่ะ
ครับผม เดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับขนาดป้ายเป็นราคาเท่าใดเนี่ย
นี่ก็คือป้ายของเราน่ะค่ะ ที่ว่าเพิ่นมาสั่ง ค่ะ อยู่ละ เอ่อ ป้ายส่ำนี้สิประมาณสองพันห้าค่ะ ไม้ของเราเองค่ะ แต่ว่าคันลูกค้าเอาไม้มาก็สิประมาณสองพันค่ะ
สอง
คันไม้อยู่นี่คือสองพันห้าค่ะ
อืม อ๋อครับแต่คือเอาไม้มาเองก็คิดค่าเฮ็ดป้ายนี่สองพัน
ค่ะสิประมาณนี้แหละค่ะค่ะ แม่นค่ะ
ครับสมบูรณ์แบบก็คือสามารถที่จะไปติดตั้งได้เลย
แม่นค่ะ
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเนาะบริษัท
ค่ะ นี่คือเราบ่ได้ใช้เครื่องค่ะ
พีดับเบิลยู
เราใช้มือเราเองใช้เครื่องแกะสลักเลาเตอร์
อ๋อ
ใช้ลงเครื่องของมือเราเองเลยบ่ได้ใช้เครื่อง
อ๋อ ใส่ handmade เลยเนาะ
แม่นค่ะ
เป็นป้ายทำทำจากมือ
ทำจาก
นอกจากเฮ็ดฟาร์มผสมผสานแล้วก็รับทำป้ายเนาะ
แม่นค่ะ
ครับฝากเบอร์โทรพี่น้องอีกรอบนะครับสอทวีสินฟาร์ม
ได้ค่ะ อ่า ศูนย์เก้าสาม สามเก้าแปด ห้าแปดสี่สี่ ค่ะ
ผู้ใดอยากได้ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรหรืออยากมาเฮ็ดป้าย
แม่นค่ะ
ก็เรียนเชิญฟาร์มควายฟาร์มงัวที่กำลังเปิดใหม่นะครับอยากมาเฮ็ดก็เชิญนะครับเด้อมาปรึกษาน้องอุได้ครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ๆ ได้
ครับน้องอุควายงามนี่มีอยู่สองแม่นี่บ่ครับ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
อืมครับอันนี้เลี้ยงมาจักปีแล้วเนาะควายสองตัว
เลี้ยงมาสองปีแล้วค่ะ
สองปีแล้ว
สองปี สอง
ตั้งซื้อได้ตั้งซื้อเพิ่นบ่ครับนี่
อันวาค่ะ
น้องอันวาลูกเพิ่น
แม่น
ตัวผู้หรือตัวเมียเนาะลูก
ตัวเมียค่ะ
คลอดได้จักเดือนจักมื้อแล้ว
ได้เดือนกว่าค่ะ เดือนครึ่ง
ได้เดือนครึ่ง
แม่นค่ะ
เพิ่นเป็นไทยบ้านบ่ครับควายบ้านๆบ่นี่
แม่นค่ะ ควายบ้านบ้านค่ะ
อ๋อควายพื้นบ้านแต่ไปทับพอเพิ่นซื้อหยังเนาะของตัวคลอด
อั่นอั่น มหาโชคค่ะ
พอเพิ่นซื้อมหาโชค
ค่ะ
อ่าพอพันธุ์เพิ่นอยู่บ้านไหนครับตอนเนี้ย
อยู่บ้านหนองบัวค่ะ
หนองบัวอยู่อำเภอวาปีจังหวัดมหาสารคาม
แม่นค่ะ
ว่าพ่อเพิ่นนี่เป็นแชมป์
แชมป์
มหาลัยขอนแก่นถ้วยพระราชทาน
มหาลัยของแม่นค่ะ
คือเจ้ายังก่อนครับพอ
ดาวดาว ซี พี
อ๋อดาวซีพี
แม่นแม่น
เป็นพ่อของเจ้ามหาโชค
แม่นค่ะ
แต่พ่อของเจ้ามหาโชคนี่ถือว่าเป็นแชมป์
แชมป์อันดับหนึ่ง แม่นค่ะ
ถ้วยพระราชทานมขอนแก่น
แม่นของ แม่นค่ะ อยู่ขอนแก่นของพระเทพ
อืม ครับผมก็ถือว่ามาเฮ็ดตะกี้เคยเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพกรุงไทยบ่ครับ
เคยเฮ็ดค่ะ
อืมเป็นหยังคือได้มาอยู่บ้านเนาะช่วงนี้ขออนุญาตถามเนี่ย
อั่น คือว่า อั่น โควิดก็หลายเนาะค่ะ
ครับ
พอดีว่าโควิดก็หลาย เศรษฐกิจก็บ่ดี ก็เลยพลิกผันว่า เออ กลับมาอยู่บ้านมาเฮ็ดเกษตรพอเพียง เฮ็ดเกษตร เอ่อ แบบว่าผสมผสานลองเบิ่ง เลี้ยงทุกอย่างจั่งซี้น่ะค่ะเลี้ยงนิดนิดหน่อยหน่อย
อืมครับ เอาเอาเพิ่นมาโชว์ตัวจังน้อยนะครับลูกของเอ่อดึงออกมาจังน้อยแหน่พอได้เห็นเนี่ยพี่น้องเขาเดียวเพิ่นเห็น
แบบพอเพียง เอานี่มามานี่มา เอานี่มาลูกมา
นะครับขออนุญาตเพศหยังน้อนี่เพศเมียหรือผู้
เพศเพศเมียค่ะ
เพศเมียโอ้ได้ได้ดีเนาะจะเป็นแม่พันธุ์ต่อไป
ค่ะ
เป็นลูกของเจ้ามหาโชค
แม่นค่ะ มหาโชค
ครับผม
มหาโชคเป็น อั่น ลูกของแชมป์ อั่น ดาว ซี พี ค่ะ
ของดาวซีพีเป็นแชมป์ถ้วยพระราชทานมขอนแก่นเนาะ
แม่นค่ะ
ถือว่าสายพันธุ์ดีครับอนาคตก็เฮากับเพาะเลี้ยงเพื่อขยายพันธุ์เอาถามน้องอูนะครับมาเห็นจังซี่แล้วช่วงท้ายฝากพี่ฝากความสุขยังไงครับเชิญครับ
ค่ะๆ แม่นค่ะ ค่ะ มีความสุขค่ะ หนึ่งได้อยู่กับลูก กับครอบครัว ได้อยู่บ้านเราเอง
ครับ
กับธรรมชาติ แล้วก็เศรษฐกิจพอเพียงแบบนี้ เราเฮ็ดเกษตรผสมผสาน เราได้ทุกสิ่งทุกอย่าง เราก็ได้นิดน้อยไป เราก็มีความสุขค่ะ
มีอย่างแน่เนาะครับในฟาร์มมี
มี มี อ่า หมูป่า
ครับ
มีควาย
ครับ
มีวัว แล้วก็มี อั่น เป็ด มีไก่บ้าน มีไก่พันธุ์ ไก่เนื้อค่ะ
อืมพี่น้องถ้าเดียวพี่น้องอยากได้ผลผลิตผลผลิตในฟาร์ม
เราก็เลี้ยงนิดหน่อย ค่ะ
ฝากพิกัดและเบอร์โทรนะครับบ้านอย่างนอกหม่องนี้และเบอร์โทรนะครับ
อ่าอันนี้บ้านโคกสูงค่ะตำบลยาง
ครับ
อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม
เบอร์โทร
ศูนย์เก้าสามสามเก้าแปด
ครับ
ห้าแปดสี่สี่ ค่ะ
ครับผู้ใดอยากได้ไข่ไก่
ค่ะ
อยากได้ไก่บ้านอยากได้เป็ดครับ
ค่ะ
อยากได้ลูกหมูป่าเนาะมาติดต่อน้องอูได้
แม่นค่ะแม่นค่ะ ค่ะ
ครับมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องที่เขามาชมช่อง Lamsamchannel นะครับก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงจากลาพี่น้องไปพร้อมน้องอูเลยเนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ